สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ได้แนวกินเพื่อสุขภาพเนาะครับเนาะ ได้ผักแตงกวาครับผมกับ
Do you want
มะเขือม่วงครับผม แล้วก็มะเขือเปราะครับ แล้วก็ยอดสะเดาครับผม
I think
แล้วก็เป็นป่นปลาทูเนาะครับเนาะ น้ำพริกปลาทูครับผม กับไข่เจียวใส่หัวหอมครับผม
The sun is up.
เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับมื้อนี้ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ อย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นป่นปลาทูเด้อครับพี่น้อง ป่นปลาทู เอามาทอดเนาะครับเนาะ แล้วก็เอามาแกะเนื้อ มาตำใส่พริกขั่วนะครับเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเฮาเลยครับผม แล้วก็มีไข่เจียวนี่ครับ ไข่เจียว ใส่หัวหอม หอมแดงนะครับเนาะ มีแตงกวา มะเขือม่วง แล้วก็มะเขือเปราะครับผม สำคัญเลยครับ ยอดสะเดาครับผมพี่น้องครับ แซ่บอีหลีเลย มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ครับ แบบนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ นี่ข้าวเหนียวเฮาอยู่นี่ ข้าวเหนียวซื้อมาครับผม มาครับ บ่เว้าหลายเลยครับ หิวแล้ว กินนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ กินผักกินหยังนำแหน่ครับ ให้ซิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่น้อ ฝีมือเจ้าของอะ มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้องนะ พวกนี้ล้าง เฮาล้างมาเรียบร้อย อันนี้เฮาลวก สะเดาลวกมาเรียบร้อยนะครับ กรอบดีขนาด กินกับไข่เจียวก็เข้ากันดีครับ อืม อืม บักเขือพี่น้อง มะเขือนี่กรอบดีขนาด มีผักลวกพร้อมครับ ตำป่นนี่เป็นป่น สูตรแบบแห้งเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบแห้งผู้ใดมักแบบน้ำเราก็ใส่น้ำต้มเข้าไปได้เลยครับ เฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะมันโดนครับ นี่ครับพี่น้อง ก้างปลาเฮา แกะเนื้อมันออกครับผมแล้วมาตำ ใส่น้ำพริก โอ้แซ่บจั่งซี้เลยครับ ลืมเลยเนี่ย ลืมของแซ่บ นี่ครับพี่น้องครับ สะเดา หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ดูดเลย ดูดสะเดากับป่นนะโอ้ยเข้ากันบัดนี้พี่น้อง ขมอำลำเข้ากันนะ เบิ่งในคลิปนี่คือยัง หน่อยๆนะครับแต่ว่าหลายเลยพี่น้องฮะ ผมกินเนี่ยหลายเลยเนี่ย โดนๆกินเทื่อนึงนะครับ ป่นปลาทู อาหารเพื่อสุขภาพ มีผักนำ ไข่เจียวก็แซ่บพี่น้อง ทอดใส่หัวหอม นะครับ ทอดใส่หัวหอมแดงเท่านี้ เสียดายสะเดาเป็นดอก ดอกบานไปหน่อยนึง ถ้าดอกจุ่มๆนะโอ้แซ่บพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมพี่น้องครับ แซ่บครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่กินข้าวแซ่บแฮงครับผม แต่ว่ามันหลายเนาะครับเนาะ หลายแฮงครับผม ผมจัดมานี่หลายเด้อครับ บ่แม่นน้อยๆครับ คือสิกินบ่เบิดนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะ เก็บไว้กินใหม่ก็ได้ เพราะว่าแบบนี้มันเก็บไว้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอตัวลาพี่น้องเฮาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ